หลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโก เกจิคณาจารย์แห่งเมืองกรุงเก่าที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศ และในวันพุธที่ 19 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2560 เวลา 3 ทุ่ม ณ โรงพยาบาลวิชัยยุทธ หลวงพ่อรวยได้มรณภาพลง รวมสิริอายุ 95 ปี 7 เดือน 10 วัน รวมทั้งสิ้น 76 พรรษา และหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว ในวันที่ 30 ตุลา ปีพ.ศ. 2560 ได้ทำการเปิดโลงของท่าน ผลปรากฏว่าสรีระสังขารของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย และที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าตอนนี้คือวัตถุมงคลที่หลวงพ่อรวยได้สร้างเอาไว้ในวันที่ท่านมีชีวิตอยู่ ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ขวัญกำลังใจให้กับลูกศิษย์ลูกหา และที่ท่านเห็นอยู่นี้คือรูปหล่อองค์บูชา กฐินปีพ.ศ. 2558 ทำพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ พร้อมกับยอดพระมหาเจดีย์